สวัสดีค่ะ วันนี้เรื่องที่ 3 การปฏิบัติต่อสมาชิกในครอบครัว ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะครูแปมมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ชื่อเพลง ลูกที่ดี ไปฟังกันเลยค่ะ
พ่อแม่คือผู้ให้กำเนิดเรามา ดูแลรักษาส่งเราเรียนหนังสือ เด็กๆทุกคนต้องไม่ซนไม่ดื้อเชื่อฟังคำสอนของพ่อแม่ เด็กๆทุกคนต้องเป็นลูกที่ดี มีหน้าที่ตั้งใจเรียนศึกษา กลับจากโรงเรียนช่วยแบ่งเบาภาระ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน
เป็นยังไงบ้างคะ เพลงสนุกไหมคะ ไหนใครลองบอกครูแปมหน่อยสิคะว่าในเพลงกล่าวถึงอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี เราจะต้องไม่ดื้อไม่ซน รับผิดชอบต่อหน้าที่ตนเอง ช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระ เก่งมากค่ะเด็กๆ ครูแปมมีภาพตัวอย่างการปฏิบัติต่อสมาชิกในครอบครัวมาให้เด็กๆดูนะคะ ภาพที่1คือภาพอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพการตื่นนอนในตอนเช้าด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ปลุกเลยใช่ไหมคะ ภาพที่2เป็นภาพเด็กผู้หญิงที่กำลังช่วยคุณแม่ตากผ้าอยู่ ภาพที่3เป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้ และภาพที่4เป็นภาพเด็กผู้หญิงกำลังช่วยคุณแม่ล้างจานอยู่นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าทั้ง4ภาพนี้เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ ลูกที่ดีต้องปฏิบัติได้นะคะ ไหนเด็กคนไหนสามารถปฏิบัติได้ทั้งหมดเลย โห เก่งมากเลยค่ะ